คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขหลักนะคะ เลขหลักก็จะเข้าเลข 5 นะคะ ถ้า FC ท่านใดวิ่ง 5 นะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชม ตัวจับคู่ก็หลุดไปนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะ ก็จับคู่ 59 แต่ว่า 2 ตัวบนก็ออก 58 นะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ เผื่อว่างวดนี้อาจจะเข้าปังๆอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาหลวงพ่อนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
เจ้าค่ะ ค่ะวันนี้
พร้อมหรือยัง
ก็จะขอตามสูตรต่อเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขหลักเนาะหลวงพ่อเลขหลักก็เข้าเลข5 เนาะ
ที่ครับ
ค่ะเข้าวิ่งค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้า
ตัวจับคู่ก็หลุดเนาะงวดนี้เอาใหม่ค่ะหลวงพ่อ
หลุดแต้มหนึ่ง
จ้า
อันนี้ก็ เลขหลักก็มี6
ค่ะ
9 2
6 9 2ค่ะ
7 0 3
7 0 3ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
เลขวิ่ง
วิ่งก่อนใช่ไหมคะ
เลขวิ่ง6กับ9นะ
วิ่งบนล่างใช่ไหมคะ
6กับ9
วิ่งบนล่าง บนล่าง 6กับ9ค่ะ
แล้วก็จับคู่
ค่ะ
62
62ค่ะ
64
64ค่ะ
สองตัวนี้เป็นตัวเล่นนะ
ค่ะตัวเน้นใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะแอดจะขีดเส้นใต้ค่ะ
แล้วก็ 93
93
95
93 95ค่ะ
27
27
29
29ค่ะ
สองตัวนี้เป็นตัวรอง
อันนี้ตัวรองเนาะหลวงพ่อเนาะ
เพราะว่ามันชนกัน
ค่ะ
ทำสูตรใหม่สอง ชุดชนสองชุด
อ๋อค่ะ
เป็นสี่ตัว ชุดละสองตัวมันชนกัน
ตัวรองอันนี้จะเป็นตัวเน้น เน้นสองชุดเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ตัวเน้นจะมี62 64นะคะ
จ้าจ้า
ค่ะแล้วก็ตัวรองมี27กับ29นะคะ
จ้า
ค่ะแล้ว93กับ95คือ ตัวรองเหมือนกันเหรอคะหลวงพ่อ
เป็นตัวกันเนี่ย
โอ้ตัวกันจะเขียนว่าตัวกันเนาะหลวงพ่อเนาะ
เป็นตัวกันนะ
ค่ะ อ๋อ เจ้าค่ะหลวงพ่อ งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่อ
ถ้าเป็น เลขวิ่งล่างนะเป็น
คะ
วิ่งล่างตัวเดียวคือ9นะ
เลขล่างตัวเดียว
วิ่ง9ตัวเดียว
ค่ะเลข ล่าง วิ่ง9ตัวเดียว วิ่ง9
คือเป็นตัวเน้นนะ
ค่ะ
ถ้าจับคู่ก็เป็น29 92ก็ได้
อ๋อ
จับคู่ล่างตัวเดียว
ค่ะ
จับคู่ให้ตัวเดียวเป็นตัวล่างตัวเดียว
อ๋อตัวล่างตัวเดียวคือ29เนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า
ค่ะเพราะว่าหลวงพ่อก็จับคู่ให้เมื่อกี้ก็เป็นชุดรวมบนล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
เลข ใช่
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะหลวงพ่อ
62 นะ
เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะก็ เลขหลักจะมี6มี9มี2มี7มี0มี3นะคะ ค่ะแล้วก็วิ่งบนล่างมี6กับ9นะคะ
จ้า
ค่ะจับคู่มี6 2 2 6 6 4 4 6 9 3 3 9 9 5 5 9 2 7 7 2แล้วก็2 9 9 2นะคะ
จ้า
ค่ะแล้วก็วิ่งล่างคือ9ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะหลวงพ่อ
จ้าจ้า
ค่ะแล้วก็จับคู่ล่างก็มี29เม็ดเดียวเน้นๆนะคะ
จ้า
ค่ะก็ตัวที่เน้นจะมี6 2 6 4เน้นสุดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็
แต่เป็น เลขชอบเลขที่ชอบสองตัว
ค่ะแล้วก็ตัวกันจะมี93กับ95นะคะ
แต่ตัวนี้แหละ จ้า
ค่ะตัวรองคือ27กับ29นะคะ
จ้า
ค่ะหลวงพ่อครบถ้วนนะคะหลวงพ่อ
ถูกต้อง
ค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่อ
99%
อ๋องวดนี้มั่นใจ 99%
ใช่
ค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะจะได้โชคดีร่วมกันเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขออวยพรให้ FC นะ
ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรง
เจ้าค่ะ
ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งมวล ขอให้มีความสุขความเจริญนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ติดตามช่องละอองเยอะๆ
สาธุเจ้าค่ะ
วันนี้จะเฮงๆไปเลยกัน
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แต่ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคน
ค่ะหลวงพ่อ ค่ะแอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
จ้า
ค่ะขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ